สวัสดีครับท่านผู้ชม ดูเหมือนรัสเซียจะหมดหนทาง หมดปัญญากับการสกัดกั้นการโจมตีสินค้าด้านพลังงาน และยังลุกลามไปถึงโรงงานเคมีผลิตปุ๋ย ซึ่งเป็นสินค้าส่งออกทำรายได้หลักของรัสเซียทำให้ปูตินออกมาขู่โจมตีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ของยูเครน ส่วนยูเครนกลับมีการเติบโตทางด้านอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ จนมีอาวุธเหลือเฟือล้นเหลือ จนพวกเขาได้ส่งออกอาวุธออกไปขายในประเทศครับท่านผู้ชม รายงานระบุเมื่อคืนของวันที่สองกันยายนระบุครับว่า มีการระเบิดหลายครั้งที่โรงงานเคมีอสอดในเขตเพลิมของรัสเซีย ซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนยูเครนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร ฝ่ายรัสเซียระบุครับว่าระบบทำความเย็นของโรงงานเกิดขัดข้องขึ้น จึงทำให้เกิดการระเบิดดังกล่าว โรงงานแห่งนี้มีผลผลิตสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่มากกว่า สองจุดสาม ล้านตันในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นหนึ่งในผู้ผลิตปุ๋ยไนโตรเจนรายใหญ่ที่สุดของรัสเซีย อีกทั้งยังใช้วัตถุดิบของโรงงานในการผลิตวัตถุระเบิดอีกด้วย เหตุการณ์นี้จึงถือเป็นการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านทางอุตสาหกรรมของรัสเซียที่อยู่ระยะไกลที่สุด และถือเป็นการทำลายแหล่งรายได้ในการส่งออกปุ๋ยของรัสเซียไปยังทั่วโลก ก็ประมาณว่าก๊าซและน้ำมันก็ขายยากอยู่แล้วครับ ปุ๋ยก็ยังจะขายไม่ได้อีก นอกจากนี้การระเบิดของโรงงานดังกล่าวยังเกิดขึ้น ขณะที่ปูตินกำลังกล่าวสุนทรพจน์ที่งาน Valdai Discussion Club ในหัวข้อโลกหลายศูนย์กลาง โดยปูตินยอดคนสมองเพชรกำลังกล่าวโชว์วิสัยทัศน์ในการปรับตัวสู่โลกยุคใหม่ โดยมุ่งเน้นไปที่โลกที่มีหลายขั้วอำนาจและหลายศูนย์กลาง ซึ่งการกล่าวสุนทรพจน์ที่ยาวเหยียด แอดมินขอยกตัวอย่างถ้อยคำบางส่วนของปูติน โดยเขากล่าวว่า โลกได้บิดเบือนระบอบประชาธิปไตย มีการแทรกแซงผลการโหวตของประชาชน เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในโรมาเนีย แต่เราจะไม่ลงรายละเอียด เพราะเรื่องนี้เจตจำนงของประชาชน ในประเทศเหล่านั้นก็ชัดเจนและเรียบง่าย นั่นคือปล่อยให้ผู้นำประเทศ จัดการกับปัญหาของประชาชน ดูแลความปลอดภัย และคุณภาพชีวิตของพวกเขา และอย่าไล่ล่าความเพ้อฝัน สหรัฐอเมริกาซึ่งความต้องการของประชาชนได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างรุนแรง ถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน และเราสามารถกล่าวได้ว่าตัวอย่างเหล่านี้แพร่ระบาดไปยังประเทศอื่นๆ การที่เสียงข้างมากตกอยู่ใต้อำนาจเสียงข้างน้อย ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในยุคที่ชาติตะวันตกครองอำนาจกำลังหลีกทางให้กับแนวทางพหุภาคีที่เน้นความร่วมมือมากขึ้น แนวทางนี้ตั้งอยู่บนข้อตกลงของผู้นำประเทศ และการคำนึงถึงผลประโยชน์ของทุกฝ่าย สิ่งนี้ไม่ได้รับประกันความปรองดอง และการปราศจากความขัดแย้งโดยสมบูรณ์ ผลประโยชน์ของแต่ละประเทศไม่เคยทับซ้อนกันอย่างสมบูรณ์ และเห็นได้ชัดว่าประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งหมดนั้น เต็มไปด้วยการต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์เหล่านี้ ซึ่งกล่าวโดยสรุปก็คือ ปูตินกำลังบอกว่า การได้มาซึ่งผลประโยชน์ของชาติต้องเชื่อผู้นำและต้องได้มาด้วยการต่อสู้ และกำลังบอกครับว่า ความต้องการของประชาชนในการออกมาประท้วงและอื่นๆทำให้ชาติวุ่นวาย ซึ่งปูตินก็กล่าวไปอีกหลายๆเรื่องครับ แต่ในขณะที่เขากล่าวอยู่นั้น กลับถูกยูเครนโจมตี การโจมตีดังกล่าวทำให้ปูตินฟิวส์ขาดถึงกับออกมาขู่ครับว่า จะโจมตีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ของยูเครน ในระหว่างกล่าวสุนทรพจน์ที่งานดังกล่าว ปูตินกำหนดกรอบความเคลื่อนไหวที่อาจเกิดขึ้นนี้ว่าเป็นการตอบโต้แบบกระจก โดยอ้างว่ายูเครนได้ดำเนินการโจมตีใกล้กับโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ซาปอริเซีย ซึ่งอยู่ภายใต้การยึดครองของรัสเซีย ตั้งแต่เดือนมีนาคม คศ สองพันยี่สิบสอง เขาไม่ได้ให้หลักฐานใดๆเพื่อสนับสนุนคำกล่าวอ้างของเขา ประชาชนในดินแดนที่ยูเครนควบคุมจำเป็นต้องเข้าใจว่า หากพวกเขายังคงเล่นกับเรื่องนี้อย่างอันตราย พวกเขาก็ยังคงมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อยู่เคียงข้าง แล้วอะไรที่หยุดยั้งเราไม่ให้ตอบโต้แบบเดียวกัน พวกเขาควรพิจารณาเรื่องนี้ ปูตินกล่าว ด้านเซเลนสกี้กล่าวครับว่า การดับของไฟฟ้าที่โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ซาปอริเซีย ถือเป็นหายนะระดับโลก เนื่องจากโรงงานดังกล่าวหยุดการผลิตไฟฟ้าไป แปด วันแล้วครับ โดยไฟดับส่งผลกระทบต่อโครงสร้างกักเก็บแกนปฏิกรณ์ของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เสียหาย และเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานดีเซลกำลังปั่นไฟฉุกเฉิน สอง เครื่อง จ่ายไฟให้กับโรงงานดังกล่าว เพื่อหล่อเย็นต่อแกนปฏิกรณ์ รัสเซียกล่าวหาว่าการหยุดของโรงไฟฟ้าเกิดจากการโจมตีของยูเครน แต่จากภาพถ่ายผ่านดาวเทียม กลับไม่มีร่องรอยใดๆในการโจมตี การโจมตีโรงงานอุตสาหกรรมด้านพลังงาน และอุตสาหกรรมอื่นๆ ด้วยโดรนจากระยะไกลของยูเครน ยูเครนได้รับการสนับสนุนการผลิตอาวุธโดรนเหล่านี้ในประเทศ จากการร่วมลงทุนจากหลายชาติ จนทำให้สหรัฐอเมริกาสนใจที่จะซื้อโดรนของยูเครนไปใช้งานครับ ขณะผู้แทนจากเคียฟเดินทางไปที่กรุงวอชิงตัน เพื่อหารือรายละเอียดเกี่ยวกับข้อตกลงครั้งใหญ่ ในการขายโดรนหลายสิบล้านลำให้กับสหรัฐอเมริกา เจ้าหน้าที่ทหารยูเครนกล่าวว่า พวกเขาได้นำข้อเสนอความก้าวหน้าล่าสุดทางเทคโนโลยีโดรนให้แก่กองทัพสหรัฐอเมริกา รวมถึงข้อเสนอสำหรับรุ่นเฉพาะประสิทธิภาพและเงื่อนไขการใช้งาน ตามที่กระทรวงกลาโหมยูเครนกล่าว กระทรวงกลาโหมไม่ได้ให้รายละเอียดว่ามีการหารือเกี่ยวกับระบบโดรนใดบ้าง เซเลนสกี้เคยกล่าวว่าเคียฟได้เสนอกรอบระยะเวลา ห้า ปี มูลค่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการผลิตโดรนมากถึง สิบ ล้านลำต่อปี กองทัพสหรัฐอเมริกากำลังทดสอบโดรนโจมตีจากระยะไกลของยูเครน ซึ่งเคียฟได้ใช้งานมันอย่างมีประสิทธิภาพ ในการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานน้ำมันและก๊าซของรัสเซีย ก็ประมาณว่ายูเครนทดสอบโดรนให้กับลูกค้าได้เห็น ผ่านการทดสอบจริงด้วยโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซีย รายงานระบุครับว่าสหรัฐอเมริกาตกลงที่จะจัดหาหน่วยข่าวกรองเฉพาะเป้าหมายให้กับยูเครน เพื่อใช้ในการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของรัสเซียจากระยะไกล ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพิ่งลงนามอนุมัติการแบ่งปันข้อมูลข่าวกรองสำหรับการโจมตีของยูเครน แม้ว่าเงื่อนไขที่ว่าการโจมตีเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานเท่านั้นที่จะครอบคลุมนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง ข้อมูลการกำหนดเป้าหมายจะถูกส่งมอบให้กับเคียฟโดยหน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาและกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ ขณะเดียวกันครับ มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกากำลังผลักดันให้พันธมิตรนาโต้ทำเช่นเดียวกันในเวลาเดียวกัน คณะผู้แทนยูเครนเดินทางมาถึงกรุงวอชิงตันในสัปดาห์นี้ เพื่อทำงานเกี่ยวกับข้อตกลงใหม่กับรัฐบาลของทรัมป์ซึ่งเคียฟจะแบ่งปันเทคโนโลยีโดรนกับสหรัฐอเมริกา โดยแลกกับค่าตอบแทนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ ซึ่งอาจอยู่ในรูปแบบของอาวุธเพิ่มเติมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในแง่ของอาวุธที่มีพิสัยไกลในการยิงและทรงพลังขึ้น หากสหรัฐอเมริกาตกลงที่จัดหาอาวุธเหล่านี้ มีการคาดการณ์กันอย่างกว้างขวางครับว่าขีปนาวุธครูซมิสไซล์โทมาฮอคอาจจะรวมอยู่ในนั้นด้วย โอกาสที่ยูเครนจะได้ครอบครองโทมาฮอคซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลเกือบ หนึ่งพัน ไมล์พร้อมหัวรบหนัก หนึ่งพัน ปอนด์ด้านปูตินเตือนว่าการจัดหาขีปนาวุธครูซมิสไซล์ระยะไกลโทมาฮอคของสหรัฐอเมริกาให้กับยูเครนจะเป็นสัญญาณของการยกระดับสงคราม ซึ่งรวมถึงในความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาด้วยครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ